สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะครับตัว V-Cross นะครับ แต่นี้ไม่ใช่ V-Cross M นะครับ เป็น V-Cross ZP นะครับ หรือว่าท็อปสุดขับ สี่ ของเกียร์ธรรมดานะครับ อ่า นี่รีโมทนะครับ อ่า จะต่างจากตัว M นะครับ ตรงที่ตัวนี้นะครับ จะไม่มีสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ อาจจะเป็นกุญแจ push start ธรรมดานะครับ อ่า นี่นะครับ จุดต่างนะครับของ V-Cross ตัว ZP กับ M นะครับ อ่า ด้านหน้าเลยนะครับ ก็คือไอ้นี่นะฮะ อ่า เซนเซอร์นะครับ อ่า เห็นไหมฮะ ตัวนี้จะไม่มีเซนเซอร์นะครับ อาจจะเป็นตัวเปล่านะครับ เซนเซอร์แล้วนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของกล้องนะครับ อ่า Magic Eye นะฮะ หรือ เอ ดี เอ เอส ตรงนี้นะครับ อ่า ไม่มีเห็นไหมฮะ อ่า นี่ก็จะไม่มีนะครับ อ่า ในส่วนของด้านข้างอะไรพวกนี้เหมือนกันนะครับ อ่า จุดสังเกตนะคะ ก็จะดูนะฮะ อย่างเซ็นเซอร์แล้วก็กล้อง เอ ดี เอ เอส นะครับ อ่า ในส่วนของด้านข้างนะครับ ล้อเหมือนกันเลยนะครับ ในตัว V-Cross ก็จะมีคิ้วล้อนะครับ ตัวนี้นะครับ ล้อเป็นลายเฉพาะ V-Cross นะครับ ขอบ สิบแปด นะครับ อ่า หน้ากว้าง สองหกห้า นะครับ แก้ม หกสิบ นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ด้านข้างก็จะมีนะครับ บอกเป็น V-Cross ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ Eco Sticker ตรงนี้นะครับ ก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสามจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพาชมรอบคันก่อนนะครับ ในส่วนของตัว V-Cross นะครับ อ่า ตรงเบ้ามือก็จะเป็นสีนี้เลย อ่า ไม่ต้องแต่งเพิ่มนะครับ มีจุดตัดให้เลยนะครับ อ่า หรือว่าถ้าอยากให้ อ่า กลืนก็ซื้อเบ้ามือเพิ่มเติมก็ได้นะครับ อ่า ในส่วนด้านบนนะครับ ก็จะมีนะครับ อ่า ชุดวางแหลกนะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านท้ายนะครับ ส่วนของกระบะนะ ก็จะมี อ่า แถบบาร์นะครับ ตรงนี้คู่นะครับ อ่า เพิ่มความสวยงามนะครับ แต่ว่าการบรรทุกหรือใช้งานเนี่ยก็ไม่แนะนำให้โดนขอบนะครับ เดี๋ยวเป็นรอยนะครับ อ่า ในส่วนของ liner ก็จะเป็นเว้าหลบนะครับ อ่า ฝาท้ายก็เช่นกันนะฮะ เกิดวางของผ้าหรือว่านานๆขนของทีก็หาอะไรรองนะครับ หรือว่าจะแรปเป็นฟิล์มใสกันรอยก็ได้นะครับ อ่า ในส่วนด้านท้ายนะครับ อ่า สังเกตง่ายๆเลยจะไม่มีจุดเซ็นเซอร์ แล้วก็จะมีโลโก้ ZP นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ สี่คูณสี่ นะครับ diff lock นะครับ อ่า ด้านใต้นะครับ ล้ออะไหล่นะครับ ก็จะเป็นล้อกระทะนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูในส่วนของแถวสองกันก่อนนะครับ อ่าแถวสองนะครับ เปิดมานะครับนี่เลยนะครับ ในส่วนของ V-Cross ก็จะโทนหรูหรานิดนึงจะมีตัดสีน้ำตาลนะครับ ถ้าเป็นปิกอัพ ตัวอื่นก็จะเป็นสีดำนะครับ อ่านี่เลยนะครับ อ่าเบาะจะเป็น two-tone ประมาณนี้เลยนะครับ เพิ่มความหรูหรานะครับ มีมิตินะครับ อ่า เบาะก็พับด้านล่างนะฮะ อ่าเป็น สี่สิบหกสิบนะฮะ ฝั่งนี้หกสิบนะครับ อ่านี่เลยนะครับ ยกใส่ของมีบุให้นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งสี่สิบ นะครับ อ่าหรือว่าด้านบนนะฮะจะตบลงมาก็ได้นะครับ อ่าวางเรียบได้เลยนะครับเผื่อวางของนะครับ ถ้าติด belt สามารถอ่า belt เก็บได้นะครับ อ่าชุดแม่แรงแล้วก็ชุดตะเกียบพยาอะไรอยู่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่าแอร์แถวสองนะครับ ตรงนี้นะครับอ่ามี fast charge นะครับ เป็น Type C นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่าด้านบนจะมีลำโพง surround ด้วยนะครับ อ่านี่นะฮะในส่วนของตัว อ่า V-Cross นะครับ ก็จะเป็นที่โทนสีเบาะนะครับ โทนสีพวกชุดหนังเนี่ยฮะจะตัดกันนะครับ ด้านหน้านะครับ อ่าด้านหน้านะครับ ก็จะมีชุด ปรับกระจกนะครับ กระจกมองข้างนะครับ อ่าชุดปรับไฟนะครับ นี่นะครับ ถ้าอยากได้ท็อปสุด เกียร์ธรรมดาก็จะเป็นเกรดนี้แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นนั่งให้ดูอ่ะแนะนำอีกอย่างนะครับเบาะเป็นไฟฟ้านะครับ อ่าแปดทิศทางนะครับสำหรับผู้ขับขี่นะครับอ่า เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวขึ้นดู option ให้ดูนะครับ อ่า นะครับอ่าถ้าประตูไม่สนิทก็จะเป็นนี้นะฮะหน้าจอเอ็มตรงกลางเป็นเจ็ดนิ้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะอ่าเช็คเกียร์นะครับ เหยียบคลัตช์นะครับ แล้วก็กด push start ทีเดียวได้เลย อ่านี่นะครับ อ่าหน้าจอนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นนะฮะ cruise control ธรรมดานะครับ นี่นะครับ อันนี้ปรับหน้าจอตรงกลางนะครับอ่าอันนี้เราค้างไว้ที่หน้าที่ปรับระบบขับเคลื่อนนะครับเดี๋ยวให้ดูเมนูต่างๆนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่าตั้งค่าแนะนำนะครับ มี trip นะครับ trip A trip B นะครับอ่า ISUZU Insight นะครับ อ่าแล้วก็เครื่องเสียงนะครับอ่าแล้วก็มาที่ระบบขับเคลื่อนตรงนี้นะครับ ดูได้สองจุดเลยนะครับสำหรับระบบขับเคลื่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวนี้ผมจะแนะนำแค่ระบบขับเคลื่อนนะฮะ อ่าระบบขับเคลื่อนนะครับ อ่านี่นะฮะระบบส่งผ่านกำลัง เห็นไหมฮะอ่าสอง H สอง H นะครับนี่นะฮะสอง H นะครับ สมมุติเราจะปรับเป็นสี่นะครับ อ่า ปิดตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองบิด สี่ H ให้ดูนะครับ อ่า เห็นไหมฮะเปลี่ยนเป็น สี่ เอช แล้วตรงนี้จะกระพริบอันนี้ดูง่ายเลย นะที่จอ audio ก็ได้นะดูง่ายนะครับหรือว่าดูหน้าจอตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมฮะกระพริบแล้วเดี๋ยวพอเราเคลื่อนตัวนะฮะอ่ามันก็จะ กึกเข้าล็อกอ่ะเดี๋ยวผมลองเคลื่อนตัวให้ดูนิดนึงนะฮะ อ่าเห็นไหมพอล้อเคลื่อนแล้วมันติดค้างแหละนะครับ นี่นะครับ อ่ะ four high นะครับ สอง เอช ไป สี่ เอช เนี่ยวิ่งความเร็วไม่เกินร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสามารถปิดได้เลยนะครับส่วน four low ต้องจอดเท่านั้นนะครับมาเดี๋ยวผมปรับ four low ให้ดูนะฮะอันนี้ผมจอดเข้าเกียร์ว่างนะฮะดึงเบรกมือก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวปรับ four low ให้ดูนะฮะ อ่า four low ต้องกดลงไปนิดนึงนะฮะ ปึ๊บอ่าบิดเห็นไหมฮะ อ่านี่แหละฮะ four low จะมีลูกกลมๆขึ้นที่อ่าเฟืองท้ายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อให้เรา มั่นใจยิ่งขึ้นว่าเอ้ยอันนี้ four low แล้วนะนะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองเลื่อนรถให้ดูนะฮะ อ่า นะครับ อ่านี่นะ four low นะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ส่วนของ four low นะครับก็จะมีนะฮะ อ่าปิดพวก traction control อะไรให้อยู่แล้วนะครับการลื่นไถลกับล้อฟรี เราเข้า four low เนี่ยปิดให้เลยนะครับอ่าแล้วเป็นกับก็เพื่อความปลอดภัยดึงเบรกมือนะฮะแล้วเราก็บิดกลับได้เลยนะครับ บิดให้ดูนะฮะสมมติเราบิดกลับนะครับ อ่านี่นะครับเห็นไหมดังแก๊กแล้ว อ่าระบบเป็น four high แล้วนะครับแล้วก็ไป อ่า two high นะฮะมาประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ อ่า V-Cross นะครับ V-Cross ท็อปสุดในเกียร์ธรรมดานะครับถ้าชอบขับเกียร์ธรรมดาก็ต้องเป็นตัวนี้เท่านั้นนะครับ อ่าด้านนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูเกจนิดนึงนะครับ พวกนี้นะครับเกจด้านบนนะครับ ก้านปัดน้ำฝนก็เป็นแบบฉีดในก้านนะครับอ่าตรงนี้เลยนะครับก็ตัวนี้จะไม่ออโต้นะฮะถ้าอยากได้ออโต้กับไฟหน้าออโต้อะไรพวกนี้นะฮะก็จะต้องไปเกรด M นะครับอ่าเดี๋ยวผมเปิดไฟรอบรถให้ดูนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมพาชมไฟรอบรถนะครับ อ่านี่เลยนะฮะ สวยงามเลยนะครับ อ่าเป็น Full แอล อี ดี เลยนะครับด้านหน้านะครับไม่มีส่วนของหลอดไส้แล้วนะครับอ่าถ้าเราเปิดไฟผ่าหมาหรือไฟเลี้ยวนะฮะจะถูกแทนที่ด้วย Daylight นะครับ อ่าตรงนี้นะครับอันนี้ก็ไฟสูงต่ำในโคมเดียวนะครับ Bi แอล อี ดี นะครับตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะครับ อ่าต่อมาในส่วนของด้านท้ายนะครับ อ่าในส่วนของด้านท้ายนะครับนี่เลยนะครับ ตัวใหม่เป็นไฟสามชั้นนะครับสวยเลยนะครับไฟเลี้ยวจะยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับถ้าไม่ชอบสามารถถอดเปลี่ยนไส้ในเป็น แอล อี ดี ได้นะครับ อ่าตรงนี้นะครับ อ่าโอเคครับ ขอบคุณมากครับ